เฮ้ยบี เราลืมเอากระเป๋าตังค์มา จ่ายให้เราก่อนได้ปะเดี๋ยวเราค่อยคืน
อืมได้ได้
เรามีนี่มาเสนอ นี่ถั่งเช่าพร้อมคอลลาเจน นี่เรามีสบู่มาขายก้อนละห้าสิบบาทสนหรือเปล่า
เฮีย
เอาไงเอาอะไรวันนี้
อ่าเอาแดงโซดาแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็หนูขอนั่งทำงานที่ร้านหน่อยนะคะ
โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวเฮียทำให้
ได้ค่ะ
อ่ะนี่แดงโซดา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเป็นไงช่วงนี้งานยุ่งเหรอเห็นต้องเอางานมาทำที่ร้านเฮียเนี่ย
งานเยอะมากเลยค่ะเฮียช่วงเนี้ยโอ้โหทำไม่ทันเลยหัวหน้าสั่งงานแบบอลังการงานสร้างมากค่ะ มันหยุดยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ
เออดีแล้วดีแล้วทำไปเถอะงานเยอะก็ดีกว่าไม่มีงานนะงานเยอะตังค์เยอะนะรู้เปล่าอืม
อืมค่ะเฮียสาธุสาธุค่ะ
เดี๋ยวเฮียไปจัดร้านก่อนนะ
โอเคค่ะ
เอ้าพี่
อ่ะว่าไงเกม
โอ้เอางานมาทำอ่ะเนี่ยมันหยุดแล้วอะขยันนะเนี่ย
อืมใช่ แล้วเกมไม่มีงานทำเหรอ
ของเราเหรอเฮ้ยเสร็จมาแล้วเนี่ย นั่งด้วยดิ
นั่งดิ
อืม เฮียเฮียเอาเบอร์เกอร์ปลาดอลลี่ที่หนึ่งแล้วก็ น้ำเปล่าขวดหนึ่งแค่นั้นแหละ
โอเคได้ได้ได้รอแป๊บเดี๋ยวเฮียทำให้ อ่ะเนี่ยมาแล้ว
โอเคขอบคุณครับ เอ้าเฮียไหนน้ำเปล่าอ่ะ
ก็บนโต๊ะนั่นไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า
ขอบคุณครับ อิ่มจังเลยอ่ะ เฮ้ยบี เราลืมเอากระเป๋าตังค์มา จ่ายให้เราก่อนได้ปะเดี๋ยวเราค่อยคืน
ได้ได้ เฮียคะ เดี๋ยวค่าเบอร์เกอร์ค่าน้ำเกมอ่ะ เดี๋ยวเก็บที่หนูนะคะ
อ๋อโอเคได้ได้บีเดี๋ยวเฮียเก็บที่บีแล้วกัน
อืมขอบคุณมากนะบี
เอ้ากินเสร็จแล้วไม่กลับเหรอเกม
อ๋อพอดีเรามีนี่มาให้อ่ะ ส่งเพื่อป่า วัดแถวบ้านเราอ่ะขอบุญหน่อยนะ อ่ะ
อ่ะเกม
โอเค ขอบคุณมาก อืมบี ช่วงนี้ทำงานหนักไหมเนี่ยตีนกาขึ้นเต็มเลยเนี่ย เรามีนี่มาเสนอ นี่ถั่งเช่าพร้อมคอลลาเจน อ่ะกันเองเราให้สามร้อยบาทเอาเปล่า
อ๋อ ตอนมาไม่เห็นมีอะไรเลยอะเกมทำไมตอนนี้ของขายเยอะแยะจัง แล้วเนี่ย ถั่งเช่าอะไรกับคอลลาเจนอะไม่เอาอะเราไม่เคยกิน
อืมเอาเถอะนะเป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองนะบีนี่ปกติเราขายอ่ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่เรากับบีเราขายสามร้อยเองนะเอาเปล่าเนี่ย
สามร้อยเลยเหรอเกม อืมเอาเอาก็ได้เอามา อ่ะสามร้อย
ขอบคุณครับไปก่อนนะบ๊ายบาย
เฮียคะเก็บตังค์ด้วยค่ะ
อ่าของบีและของเกมนะทั้งหมดร้อยหนึ่ง
นี่ใครเฮีย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แต่หนูกลับก่อนนะ
โอเคได้ได้เดินทางปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ
เอ้าบีกลับบ้านแล้วเหรอ
อืม
อืมกลับบ้านอย่างเงี้ยไปอาบน้ำใช่ไหมนี่เรามีสบู่มาขายก้อนละห้าสิบบาทสนหรือเปล่า
ใครเรียกหนักหน้านี่ อันนี้ก็ค่ายนู่นก็ค่ายถึงนี่ถังคอลลาเจนถังกูต้าได้มั่วตัวไม่แล้วถึงไหนเดียวส่งผ้าปลามั่งผุมกระถินมั่งข้าวกะเลียงนี่อย่ามาค่ายสบู่ลาว อ่ะชายกันตายเลย ไอ้ไรบอกให้เป็นเพื่อนถึงค่ายมั่วตัวแม็ดเลิกคบตะกันมันนี้ไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่ไหว
เอ้าอะไรเนี่ยเป็นเพื่อนกันต้องช่วยอุดหนุนกันดิอันนี้พูดใต้พูดอะไรฟังไม่ทัน ไม่ขายคนหนึ่งก็ได้
สำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะก็เราไม่ควรหาผลประโยชน์จากเพื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์กำไรนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนคือมิตรที่ดีเราควรรักษาไว้แล้วก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกพี่หอยใหญ่ฟิล์มด้วยนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
สามสองหนึ่ง action
จออะไรขนาดนั้น
จะดูเส้นเลือดในลูกตาเหรอคะ
ดูฉิว สามสองหนึ่ง action
เอ้าดี
อ้าวว่าไงเกม
ทำงานอีกเหรอ
เอาไม่ <laughs> นัดกันให้ดี
ไม่ใช่แล้วมันหยุดอ่ะพอมันหยุดเราพูดแล้วมันก็พูดอีกอ่ะเอาเอาเอาให้เต็มประโยคนี้อย่าหยุดสิ
ใช่ อ่า
สามสองหนึ่ง action
อ่าของบีนะกับของเกม เท่าไหร่วะลืมนับดิ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งโอเคเอาใหม่
เออ
เจ้าของร้าน